ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์มากดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ วันนี้หมอควีนจะมาเปิดไพ่ตรวจดวงชะตาของนะคะ ปีนักษัตริย์ปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะคะ ประจำปี 2567 ว่านะคะ ปีนี้ชาวปีนักษัตริย์ฉลูนะคะ ปีวัวทุกท่านเนี่ยจะพบเจอเรื่องราวใดเหตุการณ์ใดนะคะมีการแก้ไขยังไงจะทำบุญเสริมดวงยังไงนะคะ เงินงานโชคลาภความรักสุขภาพนะคะ รวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะไพ่ใบแรกหมอควีนเปิดได้ไพ่ของการทำบุญสุนทานแน่นอนค่ะนะคะ วิธีการเสริมดวงชะตาให้ชาวปีนักษัตริย์ฉลู ปีฉลูปีวัวนี้เฮงๆร่ำรวยปังๆนะคะ คือการ ทำบุญใส่บาตรนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนะคะ เทวดาประจำตัวของท่านเองนะคะ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ครูบาอาจารย์และผู้มีอุปการะคุณของท่านทุกๆท่านรวมถึงนะคะกัลยาณมิตรและเหล่า สัมภเวสีนะคะผีระญาติก็ได้เช่นกันค่ะทำบุญกี่องค์ถึงจะดีหมอควีนถ้าถามหมอควีนนะคะ สามารถทำได้ตามกำลังเลยนะคะ มีแค่ไหน สะดวกศรัทธา นะคะ ก็สามารถทำได้ตามกำลังจะเป็น3องค์นะคะ5องค์9องค์ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วแต่กำลังเงินของท่านกำลังปัจจัยนะคะ โอเคค่ะ และอย่าลืมนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปพร้อมด้วยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าจะเสริมบุญนะคะ ทำบุญเสริมดวง ก็คือสามารถนะคะสร้างองค์พระถวายนะคะ หรือถวายองค์พระได้ เป็นองค์พระเล็กๆก็ได้ค่ะจะ ความกว้างความสูงประมาณ9นิ้วได้นะคะ ถวายองค์พระ9นิ้วได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นร้านสังฆทานหรือร้านสังฆภัณฑ์นะคะ ไปก็สามารถที่จะเช่า องค์พระบูชาแล้วก็นำไปถวายได้นะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อท่านทำบุญแล้วนะคะอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทำมาโดยตลอดการสวดมนต์ภาวนาการแผ่เมตตาจิตนะคะ การส่งสิ่งที่ดีๆส่งพลังงานดีๆออกไปบุญนี้จะย้อนกลับมาหาท่าน เป็นเกราะแก้วคุ้มครองให้ชาวปีฉลูปีวัว คนที่มีความเข้มแข็งอดทน คนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำครอบครัวคนที่มีความอดทนต่อโชคชะตาชีวิตที่ผ่านมานะคะล้มลุกคลุกคลานนะคะ ทนร้อนทนฝนทนหนาวนะคะอดมื้อกินมื้อหรือว่ามีความโชคดีต่างๆ ก็จะได้ มีพลังบุญ มีพลังกาย มีพลังใจ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใบหน้าอิ่มเอิบสดใส สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ได้พบกัลยาณมิตรที่ดีๆ จากอานิสงส์ผลบุญที่ท่านได้ทำคิดดีพูดดีทำดีนั่นเองนะคะ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานจะว่านอนสอนง่ายแล้วก็นะคะในปีนี้ท่านจะสมหวังในเรื่องราวของหน้าที่การงานค่ะนะคะแล้วก็คนเก่าๆที่ห่างหายไปนานเลยจะติดต่อกลับมาหาท่านปีนี้ท่านจะดำรงไว้ซึ่งเขาเรียกว่าตั้งใจตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะท่านจะพบทางสว่างแห่งปัญญาแห่งชีวิตหลายๆท่านอาจตั้งใจไว้ว่านะคะจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาก็สามารถที่จะไปได้เมื่อท่านไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาก็จะค่อยๆอโหสิกรรมให้ท่านสำหรับท่านใดที่มี วิบากกรรมหรือว่ามีกรรมหนักที่ติดอยู่หรือนะคะดวงชงหรือปีชงตรงกับปีชงก็ตามแต่ท่านก็สามารถไปทำได้นะคะก็แก้ดวงเสริมดวงกันไปนะคะแล้วแต่ความสะดวกของท่านก็หมั่นภาวนาแผ่เมตตาจิตเยอะๆนะคะให้เจ้ากรรมและนายเวรค่ะเขาก็จะ อโหสิกรรมให้นะคะบุญนี้ก็ถึงนะในปีนี้สำหรับปีนักษัตริย์ฉลูขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะหมอควีนก็จะนำไพ่มาสื่อมาอ่านมาส่งให้ท่านนะคะเป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตได้แต่รับชมแบบมีสตินะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการแจกทานชาวปีฉลูบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีของการให้ท่านจะให้ทำบุญใหญ่ทำทานใหญ่หรือนะคะท่านเป็นคนที่ให้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะมีจิตใจ สงสารเมตตาชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นรวมถึงนะคะถ้าท่านใดที่คิดที่จะไปบริจาคเลือดก็สามารถไปทำได้เลยนะคะอานิสงส์ผลบุญนี้ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ มีแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเอง ถามว่าปีนี้นะคะควรป้องกันแก้ไขยังไงถ้าถามหมอควีนไพ่บอกว่าให้ระวังนะคะของสูงหล่นใส่หรือว่าอันตรายจากที่สูงนะคะระวังฟืนไฟไฟฟ้าลัดวงจรสิ่งของจากที่สูงร่วงใส่หรือว่านะคะ ขึ้นลิฟต์ขึ้นที่สูงอะไรก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในปีนี้เนาะระวังฟืนไฟระวังไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้งค่ะกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวมีปากมีเสียงกันนะคะจากคนในสายเลือดจากพี่น้องจากญาติโกโหติกาท่านนะคะมีความขัดแย้งกันหรือเรื่องผลประโยชน์เงินเงินทองทองมรดกนะคะหรือเกี่ยวกับการงานนั่นเอง แต่นะคะปีนี้สำหรับท่านที่มอง หรือมี plan ว่าจะไปเรียนต่างประเทศก็สามารถที่จะไปได้หรือว่ามี plan เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวก็มีเกณฑ์ได้เดินทางสูงนะคะไปยื่นวีซ่าก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านนะคะแต่สำหรับหลายๆท่านที่ยังติดอยู่รอวีซ่ารอความเคลื่อนไหวอยู่ก็จะได้รับข่าวคราวนะคะในปีนี้อย่างแน่นอน หรือนะคะจะได้เดินทางไปกับครอบครัวไปท่องเที่ยวสถานที่ใกล้ๆค่ะในประเทศต่างประเทศได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่ต่างประเทศต่างชาติก็จะได้บินไปหานะคะก็จะมีความสุขมีความยินดีปรีดาเกิดขึ้นปีนี้จะเป็นปีที่เห็นอกเห็นใจกันปีนักษัตริย์ฉลูมีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นตำแหน่งใหม่ๆหรือว่านะคะจะมีการ Grand Opening คือการเปิดกิจการเปิดธุรกิจสร้างชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของท่านทำให้ท่านเนี่ยต่อยอดนะคะความสามารถความสุขความสำเร็จตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือว่าโบนัสหรือเงินเดือนที่เพิ่มสูงขึ้นที่ท่านรอคอยก็จะสำเร็จผลนะคะแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากคลิปนี้เป็นแบบภาพรวมหมอควีนไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดเราดูแบบภาพรวมดังนั้นก็ไม่ทราบได้ว่าจะเป็นดวงของท่านใดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ก็ขอให้ เป็นปีเฮงปีปังของทุกๆท่าน ในเรื่องราวโชคชะตาของชีวิตมนุษย์ทุกคนนะคะมีด้านบวกและด้านลบมีด้านดีและไม่ดีนะคะคละเคล้ากันไปอยู่ที่ว่า ท่านเป็นคนที่คิดบวกมากแค่ไหนท่านลงมือทำสุดจิตสุดใจมากแค่ไหนท่านใช้พลังของการคิดบวกพลังของความเชื่อมั่นศรัทธามากแค่ไหนแล้วก็ท่านไปดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหากเราอยู่กับคนที่คิดบวกมีพลังงานดีๆคนที่นะคะมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงคนที่มีความจริงใจท่านก็จะได้รับพลังงานเหล่านี้ด้วยหากท่านไปอยู่ในกลุ่มคนผู้คนสภาวะแวดล้อมสถานการณ์เหตุการณ์การงานที่เต็มไปด้วยผู้คนพลังงานลบท่านก็จะติดลบไปด้วยนะคะอันนี้มันเป็นคลื่นสนามแม่เหล็กของตัวท่านเองที่ดึงดูดเข้ามาปีนี้การทำบุญสุนทานจะได้กุศลผลบุญท่านมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญหลากหลายสถานที่มีเกณฑ์คนที่แบบทำงานเกี่ยวกับ content creator นะคะลงโซเชียลก็จะมีแฟนคลับมี FC ใหม่ๆเกิดขึ้นหรือนะคะท่านตั้งใจที่จะ หาอาชีพทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์อย่างนี้ก็ลุยได้เลยนะคะแต่จะต้องเป็นอาชีพที่ต้องเป็นอาชีพที่ตรงไปตรงมานะคะท่านไม่ได้แบบถูกหลอกหรือท่าน เช็คดูประวัตินะคะจนชัดเจนแล้วท่านก็สามารถที่จะ ลงทุนได้หรือทำธุรกิจได้ค่ะนะคะขายของออนไลน์อะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะดีนะคะแต่ว่าท่านก็ต้องใช้ความอดทนและความพยายามฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ความสม่ำเสมอซ้ำๆนะคะ ในเรื่องราวของปีนี้ก็คือระวังมีปากเสียงเป็นพิเศษนะคะสามีภรรยาแฟนระวังทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันหรือว่าเขาเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรที่ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นนะคะอาจจะถึงขั้นแบบว่าแตกแยกหรือว่านะคะคำว่าแตกแยกก็คือต่างคนต่างโมโหร้อนใจร้อนให้ระงับอารมณ์นะคะให้ใจเย็นๆลงนะถ้าท่านรู้สึกเครียดกังวลหรือว่าเบื่อหน่ายท้อแท้กับชีวิตหรืออะไรไม่สมหวังท่านก็สามารถที่จะไปนะคะทำบุญด้วยการกวาดลานวัดนะคะทำจิตให้สงบไปหาอะไรทำนะคะหรือว่าไปพักผ่อนให้จิตใจเนี่ย ดึงพลังของจิตใจที่ดีเข้ามาให้กับชีวิตใหม่ๆนะคะเราจะไม่จมอยู่กับอดีตนะคะไม่หันหลังกลับไปแล้วเราจะเดินลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะขอให้ปีฉลูปีวัวทุกท่านเนี่ยสู้และอดทนนะคะความเครียดสะสมระวังหลายๆท่านที่มีความเครียดสะสมคิดมากคิดเยอะกังวลหรือความเครียดความกังวลที่ผ่านๆมาอาจจะทำให้ท่านเนี่ยเป็นไมเกรนหรือว่ามีโรคประจำตัวความเครียดซึมเศร้าได้ให้ระวังเป็นอย่างมากนะคะปีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเยอะใช้จ่ายเงินเยอะเช่นกันแต่ก็จะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจมากขึ้นแต่ก็ระวังการถูกหลอกนะคะการชักชวนไปลงทุนทำธุรกิจที่ทำให้ท่านเสียชื่อเสียงได้หรือว่านะคะต้อง เดือดร้อนเพราะคนอื่นได้นะคะ การขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่างานที่ทำให้ท่านเนี่ยต้องไปเกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะปีนี้ก็คือพยายามแผ่เมตตาจิตนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมและนายเวรค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะแต่นะคะท่านก็จะสร้างเขาเรียกว่าสร้างหน้าตาสร้างชื่อเสียงหรือท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานกิจการต่างๆนะคะทำให้ท่านเนี่ยมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ฝืดไม่เคืองนะคะครอบครัวก็จะร่วมยินดีปรีดาไปกับท่านด้วยนะคะหลายๆท่านที่รอคอยเกี่ยวกับสมาชิกใหม่นะคะก็จะมีการมีบุตรการตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือว่าจะได้รับมรดกได้รับของขวัญของถูกใจจากคนในครอบครัวนะคะปีนี้ท่านพึงปฏิบัติปฏิญาณตนว่าจะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอานิสงส์ผลบุญนี้ทำให้ท่านแคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆทั้งปวงทำให้ท่านจิตสงบนิ่งเบาและหลายๆท่านกำลังคิดค้นคว้าศึกษาหาความรู้เพิ่มต่อยอดนะคะมูลค่าชีวิตให้กับตนเอง ฝึกประสบการณ์ฝึกทักษะหรือว่ามองหาธุรกิจใหม่ๆก็ลุยได้เลยนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีของท่านสิ่งดีๆจะเข้ามาแต่ก็ให้ระวังคนนอกมาเบียดเบียนมาเอาเปรียบหรือว่ามาทำให้ท่านเดือดร้อนได้นะคะพยายามลดละในเรื่องของนะคะ สุราเมรัยนะคะหรือว่าการนำ ท่านไปในทางที่ผิดได้นะคะผิดพลาดได้ต้องระวังเป็นพิเศษในปีนี้ในด้านสุขภาพนะคะระวังจะป่วยล้มป่วยลงกระทันหันถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลหรือคนใกล้ชิดท่านอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อถึงขั้นต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลหมดเงินหมดทองเยอะนะคะคือเตรียมป้องกันนะคะเหมือนที่บอกค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้แต่เราสามารถที่จะป้องกันและเซฟไว้ได้ก็คือ การใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทและพึงระวังนะคะในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะคะเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องการงานท่านก็จะได้แสดงผลงานออกมาทำให้ผู้คนชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีไปสอบสัมภาษณ์ไปสมัครงานก็มีเกณฑ์ติดได้งาน เป็นที่น่าพึงพอใจของท่านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะได้มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามาจะได้รับข่าวดี โชคลาภมีไหมขอเช็คนิดนึงค่ะ ปีนี้ลาภลอยไม่ค่อยโดดเด่น แต่จะเป็นเงินนะคะ เป็นเงินก้อนจากการทำงานหรือว่าได้จากการเสน่หาซะมากกว่านะคะ ลาภลอยสำหรับดวงของท่านบางท่านนะคะ ก็จะมีโสดมานานก็มีเกณฑ์ได้ลั่นระฆังวิวาห์งานมงคลสมรสงานแต่งงานนะคะ หรือว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ แต่ว่าส่วนโชคลาภก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มากเท่าไหร่ นะคะ แต่ราศีต่อไปนี้ที่อาจจะมีลาภลอยก้อนใหญ่นะคะ อย่างเช่นราศีมีน ราศีพฤษภนะคะ ราศี กัน ราศีพฤศจิก เนี่ยค่ะนะคะ ที่จะ มีเกณฑ์ที่จะได้ เงินได้ทองได้โชคได้ลาภเพราะหมอควีนไม่สามารถตอบได้ว่าจะเป็นดวงของท่านใดบ้างเนาะเราดูแบบรวมๆให้ไปเลยนะคะ ในเรื่องของศีลข้อ 3 กาเมการผิดการนอกใจต่อคนรักหรือว่านะคะ ระวังเรื่องของการแบบไปเจอคนที่มีเจ้าของนะคะ หรือทำให้มีเรื่องรักสามเศร้าเราสมควรเกิดขึ้นระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ การผิดศีลเป็นต้นแล้วก็ปีนี้นะคะ บางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการก็มีโอกาสที่จะได้เข็มนะคะ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นราชสีห์เลยทีเดียวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับท่านที่ต้องขับรถลงเรือเดินทางไกลนะคะ ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังลดความเร็วเป็นพิเศษ จากที่ขับเร็วๆก็ลดนะคะ ให้ช้าลงขับ ช้าลงขับด้วยความไม่ประมาทเนาะนะคะ โอเคค่ะ ไพ่มันมีทั้งด้านบวกด้านลบนะคะ มีพลังงานลบเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่เป็นไพ่ของการเตือนท่านนะคะท่านผู้ชมก็รับชมแบบมีสติแล้วโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวปีนักษัตริย์ปีฉลูปีวัวปีนี้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆ จะเข้ามาในชีวิตท่านอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ